โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท ใครจีบใครก่อน
ส่วนใหญ่หนูก็คิดว่าหนูจีบก่อนตลอด
หนูก็คิดว่าหนูจีบก่อน
ถ้าใครขอเป็นแฟนกันก่อนคนนั้นถือว่าเป็นคนจีบก่อน
พี่หนูให้พี่ทาย
หนู
หนู
มิ้นอีกแล้วเหรอ
เขาเป็นนักพยากรณ์
เหรอ
เขาจะแบบว่า เขาก็แบบไม่ใส่ใจอ่ะเราก็แบบว่าเบฟก็จะหันมาบอกว่าไม่เหม็นอันนี้ไม่เหม็น
แต่มิ้นบอกว่ามิ้นเหมือนแม่ ซิวี่เหมือนลูกจริงหรือเปล่าหรือยังไง
เราอ่ะแก่กว่าแต่เราก็จะพยายามทำตัวไม่แก่ให้ได้
อ่า
พยายาม
อ่า
แต่ช่องว่างระหว่างวัยมัน
มันมีแน่
อ่า
มีเขาอยากไปคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเขาจะไปคอนเสิร์ตไป festival ทีหนูก็จะคิดแล้ว หลังเราจะไหวไหมคอเรามันจะสู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือเขามีปัญหาสุขภาพแบบเรื่องคอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดไปญี่ปุ่นมาพาไปเล่นเครื่องเล่นคอก็น็อก คอเขาก็แบบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยมีความรู้สึกแบบโอ๊ยเราพาเขาไปลำบากก็วะอะไรอย่างเงี้ย
โรงพยาบาล
ไม่มั้งคือถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะต้องแบบเขาจะไม่สบายตลอดเวลาเพื่อจะได้อ้อนเรา
อ๋อ
เราก็ต้องแบบคอย take care แล้วเราก็แบบน้ำมันฉันมีนะเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวนวดให้อะไรอย่างงี้
อ๋อ
เราก็ไปทางนั้น
ใช่เห็นไหม
เขาโปรยอยู่เขาโปรยแบบว่า
พี่สอน หน่อย
นี่
จริงๆก็ร่างกายปกติดีอยู่คนเดียวเป็นโสดเนี่ยโอ้โหเก่งแข็งแรงทำได้หมดทุกอย่าง
ไม่มี
มีแฟนว่า
พอมีแฟนปุ๊บมันจะแบบอ้อนมันจะแบบอย่างนี้เพราะฉะนั้นเรา
อ๋อ อ้อนจนเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
ขอเก็บ
อันนั้นธรรมดาพอออกมาปุ๊บมันก็ต้องมีต่ออีกอยู่เป็นยังไงบ้างเนี้ย
อ๋อเหรอโอเค อ๋อ
แสดงว่ามิ้นชอบดูแลซิวี่
โอเค
โดยปกติจะดูแลเป็น
มันดูแลกันคนละแบบเนาะ
จูจี้จัดแจง
ใช่
อ๋อ
จูจี้จัดแจงเป็น feel แบบ เบบอะกิน
เออ
วิตามินไหมแล้วซิก็จะบอกว่า
อ่า
มากินเถอะกิน <laughs> เข้าใจไหม
แบบแกมบังคับนิดๆแต่ว่าแบบเรารู้ว่าเขาเป็นห่วงเราเลย
แล้วอย่างซิวี่ดูแลมิ้นยังไง
นวด
ก็
อ่า
ส่วนมากจะเป็นทาง physical อะค่ะแบบว่าขับรถให้พาไปแบกหามพาไปนู่นไปนี่
แบกหาม
ก็แบบผู้ชายจริงๆอ่ะ
ก็อะไรประมาณนั้น
แล้วก็หนูก็จะชอบแบบพอเห็นเขาดูแข็งแรงกว่าเราอ่ะหนูก็จะเอาละเมื่อยจังเลยเดินไม่ไหว โอ้ยปวดไหล่เทกระเป๋าให้หน่อย โอ้ยละครจะเคล็ดอีกแล้วช่วยหน่อยได้ไหมอะไรหนูก็จะไปเรื่อยอ่ะ
แล้วมันก็จะเข้ากันไง
หาเรื่องให้เขาทำ
Balance ใช่ balance
มันก็จะเป็น balance ที่ดีมันจะเป็น balance ที่ดีมันจะได้มีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นตลอดเวลากับเรา
ใช่ไหมคะ
อ่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่โอเคใจเย็นทำอะไรได้หมดแต่เวลาโมโหมีอยู่เรื่องเดียวที่โมโหแล้วโมโหแล้วน่ากลัวมากคืออะไรครับมิ้น
โมโหหิวอ่ะ
เป็นยังไง
ไปญี่ปุ่นกันรอบล่าสุดเนี่ยนะคะ
อ่า
แหมทะเลาะกันเกือบตาย
ทะเลาะวันเดียวทะเลาะวันเดียว
เหรอ
<laughs> ทำให้ใหญ่นะทำให้ดูดราม่าใหญ่ๆคือเราอะไม่รู้ว่าอยู่ๆบรรยากาศมันก็ดีๆอยู่อยู่ๆหงุดหงิดอะไรก็ไม่รู้
เอออ่ะ
เอ้าทะเลาะกันยืนทะเลาะกันสักพักทะเลาะกันจนเกือบโอ้ใช้ครึ่งวันเคลียร์ได้มารู้ว่าอ๋อโมโหหิว
อ๋อหิวข้าวทำไมไม่บอกเขาว่าหิว
หิวข้าวแล้วเราไม่รู้
ไม่ใช่ นี่ไง เราตื่นกันอะก็เที่ยงแล้วใช่ไหมแล้วเบฟก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปกินที่สวนอุเอโนะกันเดี๋ยวเราแบบเอาของจากมินิมาร์ทไปที่สวนไปสวนแต่ว่าพอแบบเดินเดินไปสักพักเขาแวะอ่ะพี่
ใช่ เออ
แล้วเราตื่นมาเที่ยงแล้วอ่ะคนเราเที่ยงต้องกินข้าวไง
ยังไม่ได้
เออ
ใช่เขาแวะยังไม่เท่าไหร่แวะแบบอุ้ยดูอันนี้สิดูอันนั้นสิเราก็เริ่มแบบไหนบอกว่าจะได้ไปกินข้าวที่สวนไงแบบนึกว่ามันเป็น agenda แรกยังไม่ได้ไปอ่ะก็เลยแบบ
โมโห
เริ่มหงุดหงิดแล้วเพราะว่าโมโหหิว
เป็น feel นี้
มัน
ทะเลาะกันอยู่นานเลยใช่ไหม
เป็น
ก็ทะเลาะ
เป็นเรื่องเลย
จริงทะเลาะจังเดินหนีกันอยู่ในโอ้ร้องไห้
อุ้ยทำซีนสนุกเลยแล้วหลังจากนั้นเป็นไงอ่ะ
ก็มานั่งกินข้าวด้วยกันเลย <laughs> ร้อง
ก็เดินไปง้อเดินไปง้อ
นั่งกินข้าว นั่งกินแบบมาคุ มองฟ้ากันไปแล้วก็กิน
กินแบบนั่งไม่มองหน้ากันก็กิน
เฮ้ยแต่อันเนี้ยมันจะจดจำในชีวิตเลยผ่านไป 20-30 ปีแล้วก็จะนั่งคุยกันจำได้ไหมไอ้เรื่องตอนนั้นอ่ะแล้วทะเลาะกันเรื่องเล็กๆหายตอนไหน
แล้วหายตอนไหนรู้ไหมคะบรรยากาศดีสุดๆเลยไปเดินตลาดแถวนั้นแล้วเจอหอยนางรมอร่อยมากโอ้โห
อ่ะ
ลืมเลยลืม พอได้อาหาร
พอได้อาหาร
ได้ของอร่อยลืมเลยว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อยู่ๆก็
ถ้าพี่แนะนำนะเวลาไปเที่ยวไหนเธอจัดแจงทุกอย่างแต่ต้องมีพกไว้กินนี่รองท้องก่อน <laughs> ประคองไว้เลย
จะเตรียมอะไรก็ได้แต่อันนี้สำคัญ
เตรียมอะไรยังไง แต่มีอันนี้รองท้องก่อน
ไม่ได้ด้วย
วันนั้น เสร็จจากวันนั้นเหมือนกันหนูก็รู้ตัวว่าแบบเอ้ยมันน่าจะเป็นที่เราด้วยเราก็คิดเลยในใจว่าวันหลังตื่นปุ๊บไปหาอะไรเลยงั้น
ไม่ได้
ใช่
ไม่รอละงั้นมันคือปัญหาของละ
เออ
จบ
กันที่แบบที่แบบเราน่าจะหงุดหงิดเพราะเราหิวแน่เลยว่ะโอเคเราเตรียมเบเกอรี่ไว้นู่นนี่นั่น
แล้วกินไม่พร้อมกันอย่างเงี้ยไม่กลัวเขาโกรธเหรอ
กลัว
ผู้หญิงชอบโกรธนะบางทีโกรธไหม
ไม่โกรธไม่โกรธ
คือไปกินก่อนเงี้ยบอกว่าเธอกินเถอะฉันกินแล้วโอ้โหบางทีผู้หญิงโกรธเลยนะ
เป็นเรื่องใช่ป่ะ
ไม่ได้กินพร้อมกันของมิ้นไม่เป็นไร
ไม่ เป็นหนูบางทีตอนหลังมาตอนแรกเมื่อก่อนตอนแรกๆเนาะก็มีหนูกินก่อนเบฟงอนเบฟกินก่อนหนูงอนมันก็มีบ้างอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังมาก็คือกระเพาะใครกระเพาะมันเหอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะต้องคอยเป็นแบบสื่อสารกันนะมินว่า
ใช่ใช่ใช่
ต
ก็
เพราะว่า
้อง
จริง
เราจะคิดเผื่อกันพี่ไอ้
คุยกันให้ดี
ใช่
เวลาทะเลาะกันบางทีมันเพราะเราคิดเผื่อกันแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเย็นนี้เราน่าจะได้เจอกันนะงั้นเรายังไม่กินดีกว่าเรากินไปนิดเดียวดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็ถามเขาก่อนว่าเบบกินข้าวยังเดี๋ยวเราจะกินข้าวด้วยกันไหมหรืออะไรอย่างงี้
เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดแบบ
จะได้วางแผนถูกนะ
ใช่ไม่งั้นไปนั่งกันแล้วเราก็แบบเออกินอิ่มแล้วเขาก็ไม่สนุกถ้าเขากินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะแบบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ก็สายกินทั้งคู่ใช่ไหม
ต้องคุยกันอะ แต่กิน
ใส่กินทั้งคู่ใส่กินทั้งคู่
มาถึงแบบชอบไปทานไปนั่นชวนกันกินกินกินทุเรียนเป็นไงทุเรียน
ทุเรียนอ๋อชอบมากทุเรียนค่ะ
กินไหม
ทุเรียนชอบมากเนาะ
ชอบ
ที่รักชอบไหม
ชอบชอบชอบแบบนิ่มๆเละๆแบบ
เออ
ปลาร้า
แรงๆ
แล้วคือวันก่อนที่บ้านเอามาให้ใส่ตู้เย็นไว้ให้ที่คอนโดแล้วซิลก็มาก็ซิลมีทุเรียนซิลก็อยากกินอยากกินทำนู่นทำนี่ทำงานทำอะไรจนเสร็จ ไม่ทันได้กินต้องรีบออกเดินทางวันนั้นมีธุระตอนกลางคืนงั้นก็เอาไปกินในรถแล้วกันวันนั้นเอารถมิ้นไป ถ้าเป็นรถเขาอ่ะ
ไม่ยอมเหม็นติดรถ
ไม่ยอมป่ะ
จริงๆก็ยอม
ยอมเหรอถ้าทุเรียนยอมถ้าทุเรียนยอม
ยังได้อยู่ได้อยู่ใช่ได้เพราะว่าเรากินไงเรากิน
แต่
ถ้าเรากินไปมันไม่ติดใช่ไหม
คือถ้าทุเรียนเอา
ใช่ค่ะ
ขึ้นรถได้แต่ผมหนูร่วงลงรถไม่ได้นะคะ
หนูถ้าสมไม่ เบบมันไม่ใช่ผมเบบร่วงบนรถไม่ได้เบบตั้งใจดึงอย่างนี้แล้วเบบก็เห็นอย่างเงี้ยแล้วเบบก็ทิ้งอย่างเงี้ย เบบจะให้หนูคิดยังไงอะ
สางใช่ไหม
เดี๋ยว
สางไงผู้หญิงก็ชอบสางอุ้ย
ใช่แล้วก็อย่างเงี้ยหนูก็คือรู้สึกว่า
อุ๊ย
มันแบบ มันก็คือขยะอะนึกออกไหม
แล้วดู
ทิ้งที่ไหนทิ้งที่ไหนตอนที่เราทิ้งตรงไหนตรงที่นั่งตรงเท้าใช่ไหม
ก็แค่ ที่เท้าอย่าง
ตรงพื้น
ไม่
งี้
ใช่
เอาสิวันหลังดึงมาเสร็จ เราให้เบฟ เราให้
แต่เนี่ย
ที่ระลึกที่ระลึก
กับตัว
ผู้หญิงผมยาวเป็นหมด
หนูอธิบายก่อนเราไม่ได้อยากจะดึงผมออกมาจากหัวเลยเพราะว่าเราอยากรักษามันไว้ให้มากที่สุดแต่
สุด
คือตั้งใจสางเฉยๆให้มันแบบไอ้นี่
ว่า เนี่ย
แต่มันดันหลุด
มันติดเราก็เอานิ้วดึงหน่อยเพื่อให้มันแบบไม่ติดกันเดี๋ยวผมมันไม่สวยเราดึงปั๊บอ่ะดึงไปดึงมาติดนิ้วออกมาด้วย
สวยๆ
เรื่องปัญหาผมร่วงเนี่ยมันมาคู่กับผู้หญิงผมยาวอยู่แล้วซิวีต้องเข้าใจมิ้นนะ แต่ช่วงหน้าคู่นี้เขาไม่ได้รักกันอย่างเดียว แต่เคยเลิกกันด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไง ห้ามพลาด
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
เห็นบอกว่ารักกันขนาดนี้เวลาทะเลาะกันเคยท้าเลิกกันมาหลายหนแล้วกี่หนแล้ว
โอ้ไม่ได้ท้าค่ะเลิกจริง
เลิกจริง
เลิกจริงๆด้วย
ใช่
เฮ้ยกี่ครั้ง
หนูเป็นคนนับ4 ครั้ง
หนูว่านึกว่า3
นี่มัน
เบฟอะ3
อ่ะเรื่องแรกจำได้ไหมว่าเรื่องอะไร
หนูไป 1 อ๋อเรื่องแรกเป็นวันแรกๆเลยเนาะที่เราคบกัน
จำไม่ได้เลยอะ
จริงปะเนี่ย
จริง
ก็เบฟเป็นคนบอกเลิกไงเบฟไปจำไม่ได้
อ๋อ
โอ้นี่เขาเป็นคนจริงจังเลยนี่เขาจำ
โอ้ยเขาจำด้วย
ใช่ เพราะว่า
เรื่องอดีตก็ให้มันเป็นอดีตหรอกก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอก
เฮ้ยพูดสิมารายการเราบอกแล้วเมาเผาเพื่อนมันไม่ได้หรอก
พูดเลยพูดเลย มันต้องเขี่ยให้เป็นเรื่อง
คือจริงๆเรื่องแรกอะเราอะคบกันยังไม่ถึงยังเดือน2 เดือนอยู่เลยมั้งเบฟแล้วมันเกิดแบบเหมือนเรายังไม่ค่อยรู้จักกัน
เราไม่เข้าใจกัน
ไม่เข้าใจกันไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงไม่รู้ว่านี่เป็นคนยังไงเหมือนที่หนูบอกว่าตอนแรกๆหนูก็มีความกลัวหนูก็จะแพนิคบ่อย
ส่วนหนูก็จะเข้าใจว่าไอการทำกลัวเขาว่าเขาน่าจะไม่ได้กลัวจริงแต่เขาอยากจะแบบปั่นหรือเปล่าเขาอยากจะแบบทำเป็นแบบ
เขาปั่นหัวอะไรอย่างนี้
ไอ้นี่คิดลึกกว่า
อยากคุยบางวันบางวันไม่อยากคุยเพราะตัวเองจะไปแบบ จะไปเจอคนจะไปหาคนอื่นหรือเปล่าวันนี้ไม่อยากเจอเราแล้วทำเป็นแบบชวนทะเลาะไปหาคนอื่นหรือเปล่าเพราะทรงเขาดูแลไงตอนแรกๆที่เราเจอทรงเขาดูซ่านึกออกไหมเราก็แบบทำเป็นชวนทะเลาะวันนี้รักก็รักสุดอีกวันนึงทะเลาะทะเลาะทะเลาะฉันเศร้าฉันไม่พอใจวางหูไม่อยากคุยด้วยแล้วจริงๆไปหาคนอื่นไหมไอเราก็บ้าคิดแบบนี้
ใช่แล้วในมุมนั้นก็คือต่างแบบเขาก็รู้สึกว่า อยู่ตรงเนี้ยรู้สึก toxic รู้สึกว่ามัน hurt
Hurt
มันเสียความรู้สึกว่าแบบ เราไม่มันไม่ลงล็อกกันอะมันต่างฝ่ายต่างคิดแล้วก็คุยหาทางเจอกันไม่ได้สักทีแล้วก็บวกกับช่วงนั้นนะหนูว่าหนูเที่ยวเยอะ เรียกว่ามีส่วนไหม
อาจจะเป็นไปได้คือเขาก็ยังเที่ยวด้วย
แบบ เที่ยวแบบชอบไปปาร์ตี้กับเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะมี moment ของการที่แบบเฮ้ย เนี่ยเศร้าด้วยหมายถึงว่าไม่เชื่อใจเราด้วยว่าเราแบบชอบเขาจริงๆหรือเปล่า
ใช่ใช่
แล้วก็หายไปมันก็เลยเราก็ไปตีความในเชิงว่าแบบ ไม่ใช่แล้วทำเป็นชวนทะเลาะไปงั้นแหละเพื่อจะได้ไปอะไรหรือเปล่าอะไรแบบ
ความจริงคือหนูเมา
แล้วแมตช์แรกคือแมตช์แรกง้อเขาป่ะ
หนู แค่เมา งอค่ะ
แมตช์สอง
เอ้ยไม่แมตช์แรกอะเบฟบอกเลิกแล้วเบฟกลับมา
ใช่ไหม
เบฟกลับมาเอง
โอ้
น่าใช่นะ
ใช่
เบฟบอกเลิกโมโห
ใช่
แล้วไปแล้วกลับมาด้วย
ไป แล้ว
ใช่ ค่ะ
come back
เจ๋งเจ๋ง
come back
ครับ
หนูอะอยู่ในจุดที่แบบว่าหนูคิดว่าแบบเอ้าเราทำอะไรผิดวันแรกๆยังไม่รู้ว่าปัญหาของเรื่องการดื่มหรือออกไปเที่ยวแล้วหายไปแบบที่เราเมาแล้วอยู่ๆแบบ หายไปขาดการติดต่อเนี่ยมันทำให้แบบว่าเขาอาจจะคิดมากได้ยังไม่รู้ว่าเป็นปัญหาที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเต็มที่แล้วเราก็เลยโอเคไม่เป็นไรเข้าใจนะการที่เขาบอกเรื่องแบบนี้แปลว่านั่นไงว่าแล้วเขาไม่ได้จริงจังกับเราเราก็ยอม
คิดกันคนละแบบ
คนละ
ใช
เลยคนละด้า
ทางยังไม่เชื่อ
่
นเลยเป็นเรื่องของเมาหมดเลยป่ะส่วนใหญ่
ใจกัน
คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เรารู้สึกไม่ไว้ใจกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างวันแรกๆพอรู้ว่าเขารับไม่ได้แล้วเราก็รู้สึกกังวลห่างกันไปดีแล้วแล้วพอกลับมาคุยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขากลับมาคุยกับเราแปลว่าเขาก็น่าจะจริงแบบอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นก็เริ่มเชื่อใจเขามากขึ้น
มันก็เหมือนทุกครั้งที่บอกเลิกกันแล้วกลับมาคุยกันอะแล้วมีจังหวะที่ได้คุยอะค่ะคือเหมือนพอเราไม่ยอมแพ้แล้วเรากลับมาคุยกันอะ พยายามสื่อสารพยายามบอกว่าเหตุผลของเราคืออะไรอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราเริ่มแบบอ๋อเอ๊ะหรือว่ามันเป็นอีกแบบนึงเขาคิดอีกแบบไม่ใช่แบบที่เราคิดเขาก็คิดแบบเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วพอมันผ่านเวลามาเรื่อยๆอะเรารู้แล้วไง ว่าเหนื่อยนะที่ผ่านมาเนี่ยทะเลาะกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเหนื่อยนะแต่มันก็ยังอยู่เนาะ ไอ้นี่มันก็ยังอยู่กันเนาะมันเลยเรารู้ว่าแบบอ๋อจริงๆมันไม่ได้ไม่ต้องแบบเลิกไม่เชื่อใจกันได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแต่ละครั้งที่เลิกกันก็คือค่อยๆกลับมาเชื่อใจกันว่าแบบอ๋อจริงๆแล้วอยากอยู่ด้วยกันนี่หว่าทำไมไม่
มันแบบ แล้วมันก็เริ่มมากลายเป็นพื้นที่ของการแบบหาทางออกร่วมกันดีกว่าว่าจะไปทางไหนแล้วมันจะง่ายขึ้น
แต่เขาบอกว่าซิลวี่นี่เลิกเหล้าเพราะมิ้นเลยบอกว่าเพื่อ
เด็ดขาดเลยเหรอ
เด็ดขาดเลยก็เลิกมาปีกว่าแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยัง ดูจากในแอป I am sober ก็500กว่าวันแล้วค่ะ
500 กว่าวันแล้ว
แต่หนูว่าอยากจะบอกว่าไม่ว่าหนูจะแบบมีส่วนมากน้อยแค่ไหนอะแต่หนูดีใจที่สำหรับหนูมองว่าเขาเลิกเพื่อตัวเขาเอง
จริงซิลก็รู้สึกว่าถ้า
เราไม่ได้บอกว่าเพื่อเรา
ไม่งั้น มันจะไม่มีทางที่มันจะได้ยาวนานขนาดนี้ค่ะ
ใช่
เขารู้ว่าเขาทำเพราะมันแบบ
คือเขาอาจจะเป็นหนึ่งใน
มันอิมแพคกับเขาอะ
กระบวนการที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราแคร์คนรอบข้างมากขึ้นมากกว่าเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยถึงเวลาแล้วเหรอมั้งที่อ่ะลองดูแล้วก็ลองมาเรื่อยๆก็เนี่ยค่ะจนตอนนี้ก็
ก็ได้
ใช่
แรกๆอาจจะคิดเยอะ
ค่ะ
ยากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่า
โหพี่
ใช่
นี่มา500กว่าวันนี้โอ้โห
มันโหดมากหนูไม่คิดว่าเขาจะทำได้หนู
นานมาก
ทำได้
พูดตรงๆว่าแบบมันยากเป็นหนูหนูก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้
หนูดื่มมา10 กว่าปีแล้ว
เลิกได้เก่งมากอ่ะ
เก่งมาก
เก่งมาก
เก่ง
เก่ง
เก่งมากถือว่ายกนิ้วให้เพราะว่าจริงๆมีความทุ่มเทและใจแข็งพอจริงๆ
มาก เอาเป็นกำลังใจให้อีกหลายคนที่ชมรายการนะแล้วอยากจะเลิกนะครับนะ
โอ้เจ๋ง ครับจริงๆ
คือถ้าเลิกไม่ได้ก็เบาๆลงเอาอย่างนี้ดีกว่า
มัน แต่ว่าจริงๆเป็นคู่ที่ประคับประคองกันและดูแลกันดีมาก
หวานอะ
นี่คุณเชื่อไหมผมแค่นั่งคุยกับเขานิดเดียวนะนี่น้ำตาลผมขึ้นเลือดเลยผมก็ต้องตรวจแล้ว
คือใน มันหวาน
น้ำตาลกำลังขึ้นแล้วเนี่ยกลัวมากไม่รู้จะต้องโดนตัดนิ้วตัดอะไรหรือเปล่าด้วยนะ
ไม่ต้องตัดเดี๋ยว
โอ้โห
ผมเอามา5 เข็ม3 จึกหายเลยครับ
จริงเหรอแทงพุงเหรอนี่พิธีกรถึงขั้นต้องแทงพุงกันแล้วอ่ะเอาไม่อยู่แล้วอ่ะ
แทงพุงครับผม แทงพุงกันแล้วครับ
ขอโทษนะคะถึงวัยพกยาประวัติแล้ว
อ้าวคู่นี้หวานจนพิธีกรของเราน้ำตาลในเลือดสูงซะแล้วแต่ความหวานคู่นี้ก็ยังมีอยู่เยอะติดตามชมช่วงหน้า
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
ในโซเชียลมันหวานแต่เขาบอกว่าชีวิตจริงหวานกว่านั้นอีก
ก็ค่อนข้างจริงนะแบบเราจะชอบแบบซุกกันเนาะแบบว่า
มันจะมีส่วน
คือ
เอาอีกแล้ว
ที่ออกโซเชียล
คุณใช้คำให้มัน เราชอบสัมผัสการเราชอบ
อิตาเลียนไงอิตาเลียนไงเขาหาไม่เจอเขาเจอคำว่าซุกคำเดียว
กอดกัน
ซุกละ
เดี๋ยวหนูพูดให้นะ
แม่ ฟังแล้วผมตกใจทุกอันเลย
เบฟ หนูว่าเบฟพูดดีกว่า
เดี๋ยวหนูพูดให้คือเราในความสัมพันธ์ของเรานะคะในความสัมพันธ์ของเราเราจะมีแบบว่า
โอ้โหทางการเลยเปลี่ยน
love language
Love language
ก่อน
Love language
เราจะมี love language แบบ หลายแบบนะคะเราก็จะมีแบบ love language อย่างเช่นในส่วนของ physical touch อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องแบบเราจะชอบสัมผัส
สำคัญต้องโดนการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่บางครั้งแค่แบบในวันวันหนึ่งอ่ะแค่เราแบบเดินแล้วเราโอบไหล่กันหรือเราแบบ เราสมมติเราฟังเรื่องราวของเขาแล้วเขาเศร้าอ่ะแค่เราจับไหล่เขาอ่ะเขาร้องไห้ได้เลยนะหรือเขารู้สึกแบบอบอุ่นได้เลยนะมันไม่ต้องถึงขั้นไปนั่งแบบกอดกันหรืออะไรก็ได้แต่แบบ แค่เนี่ย มันมีความอบอุ่นผ่านไปอ่ะมันก็เป็น
อืม
love language ที่แข็งแรงมากอันนึงสำหรับหนูแต่ในส่วนของซิลเขาก็จะมี love language ของเขาเหมือนที่บ้านเขาจะเป็นสาย service
อืมอืมอืม
เขาจะให้บริการกันเขาจะดูแลกัน
ดูแล
ดูแลกันเลย
แบบคุณแม่ดูแลซิลอย่างดีมาก
ค่ะ
ซิลก็จะเป็นคนอย่างนี้ก็คือจะแบบอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาทำให้ได้เขาจะไม่คิดว่าแบบเขาจะไม่คิดเลยเขาจะไม่คิดเลยว่าฉันทำมากกว่าน้อยกว่าเขาจะทำจนอย่างตอนนี้หนูเป็นง่อยแล้วขับรถไม่เป็นแล้ว
อืม
หนูไม่มีสิทธิ์ขับรถแล้ว ซึ่งโดยปกติหนูจะเป็นลักษณะแบบมีความเฟมินิสต์นิดนึงว่าแบบถ้าเธอจะไม่ให้ฉันขับรถเพราะว่าฉันเป็นผู้หญิงเธอขับรถได้เพราะเธอเป็นผู้ชายหรืออะไรเงี้ยจะไม่ชอบจะหงุดหงิดจะรู้สึกว่าฉันก็ขับได้อะไรเงี้ยแต่ซิวอะเขาจะเป็น
ไม่ยอม
feel ว่าเขาชอบขับรถ เขาแค่ชอบขับรถเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบใน moment ที่ไปทำงานด้วยกัน ถ้าจะให้เลือกหนูขับแล้วเขานั่งทำนู่นนี่ สลับกันเป็นเขาขับเนี่ยเขาสบายใจกว่า
อืม
อาจจะเพราะเราขับแย่ด้วยพี่แต่ก็เอาเถอะ
ไม่เพราะเขาก็เล่าให้พี่ฟังว่าเขาผืดผอมตลอดเลยเอาถุงอ้วกอะไรเงี้ย
ตอนหลังหนูก็เลยhappy
ไม่ได้
กับการที่ก็เขาขับไปเลย
อืม
แล้วก็เนี่ยหนูก็ค่อยๆเริ่มยัดเยียดหน้าที่เขาไปเรื่อยๆเบ๊บ เอาผ้าเอาอันเนี้ย สมมติมากินข้าวห้องหนูเงี้ย เบบล้างจานเปล่าอันนี้
เออเออ
อะไรเงี้ยเบบไปทิ้งขยะหน่อยแล้วตอนหลังก็เริ่มกลายเป็นว่าทำไมเบบยังไม่ทิ้งขยะให้หน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่านี่เป็นหน้าที่แล้วนะบังคับไปอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาจะชินกับพวกแบบ
เออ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 
service ใน part ของเขา
แล้วก็พวก time ด้วยเรา spend time กันเยอะ
แล้วซิลจะเป็นคนขับรถมาหาซะเป็นส่วนใหญ่
แบบว่าสมมุติเราทำงานเสร็จปุ๊บเราก็จะแวะไปหาเขาคือเราไม่ได้อยู่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าคือแบบ ก็จะนอนด้วยกันบ้างแต่หนูอยู่กับแม่เราก็เลยจะต้องแบบกลับไปดูแม่ด้วยแบ่งเวลาให้ถูกแต่ในแต่ละครั้งที่สมมติเราไปทำงานเราทำงานเสร็จเร็วเราก็จะไปหาเขาแหละ
แบ่งเวลา เออ
เรามีวันว่างก็จะไปหาเขาแหละอะไรเงี้ย
หนูนี่มีงานอะไม่ต้องคาดหวังเลยมีงานนี่คือแบบมึงอยากกลับบ้านไปนอนแล้วไม่ไหวเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่เขาจะเป็นแบบ feel แบบมีแรงขับมีแรงขับขับไปขับมาแล้วบ้านเราก็คือไกลกันเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยเขาก็สู้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ service ใช่ไหมคะและอีกอันหนึ่งที่มินว่ามัน
Quality time
quality time อันนี้
quality time ก็เป็นหนึ่งใน love language
ก็พยายามแบ่ง
มันเป็นยังไง
แบบหาเวลาที่จะมาเจอกันแล้วก็อาจจะเป็นแบบทำกิจกรรมร่วมกัน
ใช่ต้องมีเวลาที่โฟกัสกันไม่ใช่เป็นเวลาที่เรามานั่งกันอยู่เฉยๆแล้วเราก็แค่นั่งเล่นมือถือเบื่อใส่กัน
แบบว่า ใช่ค่ะ
ถ้าเราทำอย่างนั้นได้นะแต่เราต้องคุยกันแล้วว่าเราจะมานั่งเบื่อกัน
มีเวลาให้กันแหละใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ใช่
ต้องมีเวลาให้กันด้วยแบ่งเวลาให้ถูก
ค่ะค่ะ
แล้วบางครั้งมันไม่จำเป็นต้องแบบนั่งอยู่ด้วยกันด้วยนะหนูว่าแค่แบบเรารู้ว่าหนึ่งวันเรามีเวลา check up กันและกันความรู้สึกของกันและกันให้เวลาที่จะโฟกัสแบบนี้สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงที่คุยโทรศัพท์กันก็ได้แต่เรา check up ความรู้สึกของกันและกันว่าเรายังแคร์กันรักกันห่วงใยกันอะ แล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือเอ้ยมีวันว่างสักหนึ่งสัปดาห์ต้องได้เจอกันหนึ่งเดือนจะต้องได้ไปเที่ยวกันอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบ
อืม อะไร
เป็นวันพิเศษของเราที่จะดูแลใจกันอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันเป็นแบบหนึ่งในแบบใน love language ที่แข็งที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแรง
อืม
ถ้ามันยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าละเลยมันจนคิดว่ามันไม่สำคัญนะ
โอ้โห คู่นี้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับความรักได้เยอะมากจริงๆ คุณผู้ชมฟังแล้วอย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ แต่ Love Language ของคู่นี้ยังไม่หมด มีอะไรอีกติดตามชมกันต่อ พรุ่งนี้เวลาดีเวลาเดิม 10:55 น.ทางช่อง 3 ค่ะ
อ่ะวันนี้มีคนมายืนยันว่าพวกคุณคลั่งรักมากๆ
เฮ้ยบ้าจริงพูดไปเล่น
ถ้าเกิดมีพรีเซนเตอร์กาวนะครับ อยากจะให้แนะนำสองคนนี้เป็นพรีเซนเตอร์
ทำไมอ่ะ
โอ้ใช่
วันๆจับมือกันไม่ยอมแกะออกเลยสักทีอย่างเงี้ยครับ
มันติดกันมาก